สวัสดีเช้าวันเดินทางของใครหลายๆคน โอเคไหมครับ อืม ก็คงจะทราบกันแล้วเนาะ เด็กลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมืองไทยมาจนถึงช่วงสายของวันนี้นะครับ ก็ ในฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับ ทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มนะ ถล่มเสือใต้ไป ไบเยิร์นเองก็มีโอกาสนะครับ แต่ด้วยความเฉียบขาดมันอยู่ทางฝั่งของแมนซิตี้นะ ที่มีพลัง โอ้โห นะ สุดท้ายตบไปก่อนเบาๆ สามศูนย์ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็ ทางความคิดผมก็ถือว่าผิดคาด เพราะว่าอินเตอร์บุกไปชนะเบนฟิก้า สองศูนย์ นะครับ ก็ตุนสกอร์เอาไว้ก่อน ส่วนคืนนี้ก็อีกสองคู่นะครับ ศึกกันโชซีเรีย มิลานเจอนาโปลี แล้วก็เรอัลมาดริดเจอกับเชลซีก็รอติดตาม แต่ข่าวใหญ่ที่เราจะมาพูดก็คือเรื่องของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ ชาวอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คือ เมื่อวานวันซืนเนี่ยนะครับ ฟาบริโซโรมาโนยังออกมาบอกว่า ข่าวที่ ลิเวอร์พูลจะถอนสมอจากจู๊ดเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เพราะอาจจะต้องรอดูว่าจู๊ดเอง เขาจะ ออกมาเปิดเผยนะครับ ในช่วงภายในเดือนเมษายนนี่แหละ จะออกมาเปิดเผยว่า จะเอายังไงกับอนาคตตัวเองนะครับ จะต่อสัญญาหรือจะย้ายออกอ่ะ เพราะนั้นโอกาสมันก็ยังมี แต่พอเมื่อคืนนี้เป็นนักข่าวที่เป็นสายข่าวที่รายงานเรื่องของลิเวอร์พูลโดยตรงนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามทุกคนก็คุ้นหูคุ้นชื่อกันดีนะครับ เอ่อ ก็รายงานเหมือนกันหมดนะครับ สื่อในไทยก็เริ่มรายงานกันแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมา ก็คือ ลิเวอร์พูลประกาศไม่เอาจูดนะครับ เหตุผลหลักก็คือไม่มีกำไรนะครับ ไม่มีกำไรไม่มีรายได้เข้ามา ก็พูดง่ายๆก็คือแชมป์ว่าวแล้วไม่มีความสำเร็จ แล้วก็กลุ่มทุนจากอเมริกันชาวอเมริกันเนี่ย เศรษฐีชาวอเมริกันเนี่ย เขาก็ ก็ยากที่จะควักเงินส่วนตัวเพื่อมาลงทุน ซึ่งราคาของจูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วปีที่แล้วลิเวอร์พูลก็เพิ่งทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านยูโรเพื่อคว้าตัว เอ่อ ดาร์วินนูนเยสมานะครับ มันก็เป็นการยากที่จะซื้อในราคาแบบนั้น สอง ปีติด แล้วปีนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่มีแชมป์อะไรเลยนะครับ ที่สำคัญเลย เอ่อ โอกาสที่ถูกปิดตายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ซึ่งปาฏิหาริย์ต้องบอกว่า ผมว่าตอนนี้มันเหลือไม่ถึง ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลิเวอร์พูลจะติดท็อปโฟร์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นก็ คงจะมีการพูดคุย พูดคุยกันภายในแล้ว นะครับ จึงมีการ เปิดใจออกมาว่าไม่เอาจูดนะครับ พอข่าวไม่เอาจูดเนี่ยผมก็นึกถึงตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ ปลายปีที่แล้วช่วงหน้าหนาวหรือแม้กระทั่งช่วงขึ้นปีหก หกหกมาเนี่ย ผมก็ออกมาเบรกแฟนลิเวอร์พูลหลายคนว่าอย่าเพิ่งไป ไปเสพข่าวจู๊ดเบลลิ่งแฮมเยอะแยะมากมายนัก เพราะว่าโอ้โหเห็นเขียนข่าวบางช่องก็เหมือนกับว่าได้ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางช่องก็ขึ้นผังแล้วด้วยจัดตัวแล้วว่ายืนตรงไหนได้มา ซึ่งผมก็เคยเตือนแล้วว่ามัน ในโลกของฟุตบอลมันไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น แล้วศักยภาพด้านการเงินของลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่เหมือนพวกแมนซิแมนยูหรือแม้กระทั่งเชลซี นะครับมาดริดบาเยิร์นพวกนี้มันมัน มันสู้เขาไม่ได้ แล้วในปีที่เราฟอร์มห่วย ไม่มีความสำเร็จใดๆเลยเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปอีกในการที่จะจูงใจนักเตะ หลากหลายเหตุผลเหล่านี้ก็แล้วแต่นะครับแฟนลิเวอร์พูลจะไปด่าเจ้าของจะไปอะไรก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคือผมทำใจ ทำใจแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถโชว์ผลงาน ในฤดูกาลนี้ได้ดีมีความสำเร็จหรือติด top four เนี่ยผมคิดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนฟุตบอลโลกด้วยซ้ำ ว่าดีลของจูดเนี่ยมีโอกาสที่จะแห้วสูง เอาง่ายๆปีที่แล้วขนาดเราได้ลุ้นสี่แชมป์อ่ะเรายังไม่สามารถที่จะจูงใจ ชัวเมนี่มาร่วมทีมได้ยังเสร็จ เรอัลมาดริดไปอ่ะทุกคนลองนึกดูแล้วกันนะครับน่าภาษาอะไรกับจูดเบลลิงแฮม นะหลังจากนี้ไปก็ ทำใจครับข่าวไอ้พวกมิดฟิลด์ เบอร์สองเบอร์รองก็ออกมาเกลื่อนละก่อนหน้านี้ก็เกลื่อนเหมือนกัน ถึงขนาดว่าจะเอาสองคนสามคนด้วยซ้ำ นะแต่ถ้าเกิดไม่เอาจูดเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะได้มิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาสักสองคนสามคนก็ว่าก็ว่ากันไป นะก็เดี๋ยวดูว่ามันจะกระทบกับ ฟอร์มการเล่นกระทบกับสภาพจิตใจอะไรหนักไปกว่าเดิมหรือเปล่าสำหรับ ทีมลิเวอร์พูลที่กำลังต้องการคะแนนสามแต้มทุกนัดก็ว่าได้นะอืมประมาณนั้น ก็ คลิปนี้ฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้เพราะผมเคยเตือนแล้วนะข่าวอะไรที่ดูโอเวอร์กินระยะเวลานานเนี่ย ที่แบบว่ามาแน่มาชัวร์เนี่ย เอาจริงๆนะ แทบจะไม่เห็นใครเลย